สวัสดีค่ะพบกับพี่พิชชี่นะคะ Englishes นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะตามสัญญาว่าเราเนี่ยนะจะมาแตกศัพท์นะคะรากศัพท์ต่อเนื่องกันนะคะ เพราะว่ามีคนถามถึงรากศัพท์กันมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ใน YouTube นะคะ คนที่ตามกันดูกันนะคะ ก็ลองคลิกไลค์ให้พี่พิชชี่หน่อยนะคะ แล้วก็คุยคอมเมนต์กันมา เอ๊ะพี่ว่าพี่ก็ไม่ปิดคอมเมนต์นะ ลองลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยว่าคอมเมนต์ได้หรือเปล่านะคะมือใหม่มากในการทำ YouTube อะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ คลิกไลค์ให้หน่อยละกันค่ะเอาพี่พิชชี่วันนี้จะมาสอนรากที่อ่านว่า sci ค่ะ sci ตัวนี้นะคะ sci แปลว่า to know sci แปลว่า to know ซึ่งถ้าถามคำว่า sci to know เนี่ยเด็กหลายคนก็คงจะนึกออกว่าแบบเอ้ยเคยเห็นพี่เคยเห็นคำว่าอะไรนะคะเคยเห็นคำว่าอะไรคะแน่นอนเลยอ่ะทุกคนต้องเคยเห็นเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ใช้สีไหนอยู่สีดำก็ได้เนาะคำแรกค่ะ sci อะไรคะ science นะคะอ่านว่า science นะคะ science นะคะคนไทยชอบอ่าน sci sci มันก็พอได้คนไทยก็เข้าใจกันแต่ถ้าอ่านให้ถูกต้องกันว่า science นั่นเองค่ะ science เดี๋ยวพี่จะเขียน list คำศัพท์ไปแล้วก็หนูก็ดูว่าหนูรู้คำไหนไม่รู้คำไหนเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเรื่อยๆค่ะนะคะสองนะคะมาด้วยกันก็ scientific scientific เป็น adjective นั่นเองค่ะสามค่ะขาดไม่ได้เลยหนัง sci-fi ที่พี่ชอบหนัง sci-fi ที่พี่ชอบนะคะอ่ะเริ่มติดหัวพี่ละสี่มาตรงนี้หน่อยโอเคไม่เอาเปรียบมานิดนึงสี่นะคะสี่ก็จะเป็นคราวนี้เป็นเอาเอา science เนี่ยไปรวมกับศาสตร์อื่นๆละนะคะว่าเป็นศาสตร์อะไรแต่ละอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่น political political science หรือห้า social science social science หกนะคะไปเรื่อยๆนะคะหกค่ะ allied health science allied health science เจ็ดนะคะ food science sport science ซึ่งคนไทยชอบเรียก food science แล้วก็คนไทยก็ชอบเรียก sport science sport science นั่นเองตามนั้นเลยนะคะเอ๊ะหรือพี่ให้แล้ววะรากนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ว่าให้ในนั้นหรือยังแต่ว่าอยากให้นะคะอยากให้ทุกคนแบบว่าได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะเก้าค่ะ pseudo science pseudo science สิบค่ะอันนี้ง่ายมากอะทุกคนควรรู้ scientist นะคะ scientist นะคะอ่าสิบเอ็ดค่ะ scilicet scilicet เป็น adverb นะคะสิบสองค่ะนะคะ uh, master of science master of science สิบสามค่ะไปเรื่อยๆไม่เยอะรากนี้ไม่เยอะเท่าราก spec spic นะคะแต่ว่าเป็นอีกรากหนึ่งที่หนูเจอบ่อยๆเลยก็อยากจะมาสอนกันนั่นเองค่ะรากที่สิบสามอ่าข้อที่สิบสามค่ะอันนี้ชอบมาก conscience นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนอ่าน conscientious conscientious สิบห้า conscious นะคะ conscious สิบหก unconscious สิบเจ็ด semi conscious สิบแปดนะคะไปเรื่อยๆเนาะมาด้วยกันนะอย่าเพิ่งหลุดนะโลกนิดเดียวเอง um, subconscious subconscious สิบเก้าค่ะนะคะ um, Nissan Nissan ยี่สิบค่ะ Prescient แล้วก็ยี่สิบเอ็ดค่ะหมดละ um, omniscient เดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่องอะไรต่อให้ฟังด้วยนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะใครที่ยังจดไม่เสร็จนะคะก็ stop ไว้นะคะ pause ไว้แล้วก็ค่อยๆจดตามนะใครที่เสร็จแล้วก็ไปกับพี่พิชชี่เลยค่ะนะคะค่อยๆเรียนรู้ด้วยกันนะคะไปด้วยกันค่ะอ่ารอบนี้นะคะเห็นอย่างที่พี่เขียนไหมปิ้งใส่ค่ะ to know ค่ะแปลว่ารู้ค่ะดังนั้นวิชาที่เราเรียนแล้วเราจะรู้ค่ะรู้อะไรรู้ไปถึงทุกอย่างบรรยายว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรที่มันสังเกตเห็นได้อะไรที่มันสามารถพิสูจน์ได้นั่นก็เป็นเรื่อง science นั่นเองนะคะที่แปลว่าวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กน้อยขาแต่นอกจากคำว่า science เนี่ยนะมันแปลว่าวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันแปลว่าความรู้ได้อีกแต่ถ้ามันแปลว่าความรู้เนี่ยมันก็แปลว่าศาสตร์ไงศาสตร์นะคะหรือวิชาหรือความรู้ เนี่ยประมาณนี้ได้อีกด้วยนะคะแปลว่าศาสตร์แปลว่าวิชาแปลว่าความรู้ได้อีกด้วยค่ะด้าน scientific ค่ะเติม ific เข้าไปแล้วเติม ific เข้าไปแล้วนะคะจะกลายเป็น adjective ค่ะนะคะแปลว่าเกี่ยวกับนะคะ scientific แปลว่าเกี่ยวกับนั้นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ scientific นะคะเช่นคำว่า scientific experiment นะคะการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะนะคะเราจะไม่ใช้คำว่า science experiment เราใช้ scientific experiment นั่นเองค่ะโอเคได้อยู่นะไปต่อค่ะ sci-fi ค่ะ sci-fi อันนี้ก็เป็นหนังประเภทหนังนะคะประเภทของหนังเราใช้คำว่า genre นะคะ genre อ่านว่า genre นะคะ genre หรือบางทีใช้ตัวชอเชอนะคะ genre แปลว่าประเภทนะคะในที่นี้คือประเภทประเภทของหนังประเภทของละครประเภทของศิลปะจะใช้คำว่า genre หมดเลยนะคะ genre ของหนังชนิดนี้ก็คือหนังไซไฟหนังไซไฟก็ย่อมาจากคำว่าอะไรโอ้สีนี้มองไม่ค่อยเห็นเอ่อย่อมาจากคำว่า science นะคะ fiction ค่ะหรือว่านวนิยายเป็นนิยายทางวิทยาศาสตร์แต่แน่แน่นอนเป็นเรื่องแต่งขึ้นนะคะก็จะเป็นพวก Star Trek Star Wars นะคะหรือ Avenger ที่พี่ชอบนั่นเองได้หมดเลยนะคะคราวนี้ค่ะมาถึงคำว่าศาสตร์แล้วค่ะศาสตร์อะไรคะศาสตร์อะไรคะที่เกี่ยวกับ politics ค่ะ politics หรือ political science นะคะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารัฐศาสตร์เมื่อกี้ในหัวแบบเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ค่ะเป็นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองอะไรอย่างเงี้ยรัฐศาสตร์ค่ะนะคะ political science ค่ะส่วน social science ก็ตรงตัวค่ะสังคมศาสตร์ค่ะสังคมศาสตร์อะไรอะไรแปลว่ารวมนะคะภาษาไทยคือสหสหคือการรวมนะ health คือสุขภาพนะคะศาสตร์ที่รวมสุขภาพหลายหลากเข้าด้วยกันนะคะในในที่นี้ก็พูดถึงสหเวชศาสตร์ค่ะสหเวชศาสตร์ค่ะนะคะก็ไป search ดูได้ว่าแต่ละคณะเป็นอย่างไรนะคะการที่หนูเลือกคณะกันไม่ได้เนี่ยในในการ entrance หรือว่า admission เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเพราะว่าหนูเนี่ยรู้จักคณะน้อยไปนั่นเองนะคะนั้นก็มารู้จักคณะพวกนี้ให้เพิ่มขึ้นนะคะ Food Science ที่เราเรียกกันก็คือวิทยาศาสตร์อาหารค่ะวิทยาศาสตร์ทางอาหารนะคะแล้วก็ Sport Science ก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะก็น่าสนใจหมดเลยเห็นไหมแต่ละอันนะคะเป็นอีกหนึ่งคณะที่น่าสนใจนะคะคำว่า pseudo อันน่าสนใจอีกเหมือนกันค่ะคำว่า pseudo เนี่ยนะพี่เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินจากคำว่า pseudopodium pseudopodium ถูกไหมคะนั้น pseudo พี่พยายามหาสีที่มันเห็นชัดๆก็คงต้องเป็นชมพูเมื่อกี้เนาะอ่ามาเขียวเนี่ยอาจจะดี pseudo เนี่ยแปลว่า false ค่ะที่แปลว่าเทียมหรือปลอมนะคะ false science เนี่ยอันเนี้ยมันคือการสรุปผลนะคะเป็นความเชื่อด้านใดก็ตามซึ่งเป็นการสรุปผลที่ปราศจากเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ความเชื่อหรือการสรุปผลที่ปราศจาก ปราศจาก นะคะ การยืนยันทางวิทยาศาสตร์ การยืนยัน ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งคนก็ยังเชื่อกันนะคะ มีหลายเรื่องเลยนะคะคนก็แบบเหมือนกับเขาเรียกเขาก็จะเรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดบ้างอะไรบ้างที่เขาเชื่อเชื่อกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เคยยกตัวอย่างเรื่อง astrology astrology หรือว่าโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ ถึงแม้ว่าตอนนี้หลายคนก็เชื่อกันว่าโหราศาสตร์มันเป็นสถิตินะคะ มันเป็นความ ความน่าจะเป็นการเกิดขึ้นถูกไหมคะ แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ยืนยันไม่ได้เขาก็ถือว่าเป็น pseudo science หนูเข้าใจว่าแบบวิทยาศาสตร์ยังยืนยันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งการ hypnosis ค่ะ hypnosis hypnosis คือการสะกดจิตค่ะ การสะกดจิตเนี่ย ก็ยังเอ่อยังไม่สามารถที่จะบรรยายได้แบบอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ อะไรที่มันอยู่ในหัวอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเขาก็จะยังไม่ไม่เชื่อกันสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงถูกป่ะ ไซเต็ก ไปเอาลูกมาแป๊บนึง ลูกพี่แบบ พยายามจะเห่าตัวอื่น ดังนั้นเราก็จะเอามาให้มันสงบ ไม่งั้นมันจะเห่าตลอด เราก็จัดเทปไม่ได้นะคะ scientist ค่ะ นักวิทยาศาสตร์นั่นเอง นักวิทยาศาสตร์นั่นเอง นะคะ ไซเตก Scilicet ค่ะ Scilicet ตัวนี้นะคะ มันแปลเหมือนคำว่า namely หรือ which is เป็นการยกตัวอย่างค่ะนะคะ เป็นการยกตัวอย่างของประโยคด้านหน้านั่นเองค่ะ อันต่อไป Master of Science นะคะ Master of Science เนี่ยในที่นี้ก็คือปริญญาโทสาขาทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ ปริญญา วิทยาศาสตร์ มหา บัณฑิตค่ะนะคะ ซึ่งตัวย่อก็จะเป็น เอ็ม เอส หรือบางทีก็เป็น เอ็ม เอส ซี อย่างเงี้ยแล้วแต่มหาลัยไหนใช้อย่างไร เป็นต้นค่ะ ดูอันต่อไปพี่ชอบคำนี้มากคำว่า conscience ค่ะคำว่า con ตัวเนี้ยแปลว่า together together ส่วนคำว่า science หรือ sci แปลว่า to know ถูกปะ to know ถูกปะอันเนี้ยไม่ว่าหนูจะรู้เรื่องราวอะไรก็ตาม ไม่ว่าหนูจะมีความรู้ทางด้านไหนก็ตาม มันมีสิ่งหนึ่งที่หนูควรจะรู้ด้วยกัน ทุกคนควรรู้ค่ะ conscience นะคะเอาอันนี้อ่านออกเสียงว่า conscience ด้วย conscience นะคะมีโซโซ่นิดนึง conscience นะคะก็คือความรู้ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีค่ะ หรือฮิริโอตัปปะนั่นแหละค่ะ ฝรั่งก็มีเขาเรียกว่า conscience นั่นเองค่ะ ความรู้สึก ผิดชอบ ชั่วดี หรือหิริโอตัปปะนั่นเองค่ะนะคะนั่นเป็น adjective ของมันนะคะ ที่รู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะ ก็คือ conscientious ค่ะ conscientious ค่ะ conscience กับ conscientious เห็นไหมเห็นไหมลูกก็สงบลงเล็กน้อยแล้ว ก็ควรจะปล่อยลูกไปได้แล้วนะคะนะคะอ่ะคุณไซติกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะอ่ะ conscious ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ conscious ตัวนี้นะคะ ก็รู้ รู้อยู่ด้วยกัน รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ตอนเนี้ยพี่รู้ว่าพี่สอนหนูอยู่ หนูรู้ว่าหนูกำลังเรียนพี่อยู่ เรามี conscious ค่ะ แปลว่ามีสตินั่นเองค่ะ know together เหมือนกัน เห็นปะถึงแม้ว่าจะมาจากรากเดียวกัน แต่ว่าเขาตีความคนละแบบกันค่ะนั้นจากตรงนี้แปลว่ามีสติหมดเลยนะคะ สติอยู่ตรงนี้หมดเลย conscious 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 แต่สติก็เอามารวมกับคำเหล่านี้ มันจะแปลว่าอะไร นี่ เห็นไหม เห็นไหมสามตัว คำว่า un แปลว่า not ค่ะ semi แปลว่า half ค่ะ sub แปลว่า under ค่ะ ตามทันอยู่ไหมดังนั้นค่ะ เรารวมบวกกันแล้วมาแปลด้วยกันดีกว่าค่ะไม่มีสติ ไม่มีสติไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยไม่มีสติเป็นบ้า แต่มันไม่มีเลย มันจึงแปลว่าหมดสติค่ะ เป็นลมอะไรเงี้ย unconscious she is unconscious คือแบบเธอเป็นลมอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่ตายค่ะ semi conscious ค่ะ เฮ้ย เธอมีสติครึ่งเดียว เธอแบบอะไรนะ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นใคร อะไรเงี้ย แบบว่ากำลังเออเอออยู่นะคะ เขาเรียกว่าซะเริ่มซะเลอครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า semi conscious ค่ะ ส่วน subconscious คืออยู่ใต้สติเลย ในที่นี้เนี่ย เขาบอกว่า subconscious มันมีอยู่จริง เป็น subconscious เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันมีอยู่ แต่มันมีอยู่ตลอดนะคะ เช่นสัญชาตญาณ subconscious มันจะมีผลต่อสัญชาตญาณหรือว่าการตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วอะไรพวกนี้ค่ะ subconscious จะเป็นตัวทำงานทั้งหมดค่ะ ก็คือจะไม่ผ่านไม่ผ่านไอเนี่ยไม่ผ่านตัวกรองที่แบบว่าใช้หลักตรรกะเหตุผล เราใช้สัญชาตญาณล้วนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณล้วนๆเนี่ยก็ใช้ subconscious ล้วนๆนั่นเองค่ะนะคะ แล้วเวลาหนูมี subconscious ในการทำข้อสอบนะกาผิดกาถูกคะตอบได้ งั้นแปลว่า subconscious หนูไม่ค่อย work ใช่ไหมคะ กาผิดตลอดเลยนะคะ ไม่เป็นไรเรียนพี่พิชชี่จะกาถูกมากยิ่งขึ้นเพราะเรามีเทคนิคให้ค่ะ subconscious แปลว่าอนุสติหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ อนุสติหรือว่าจิตใต้สำนึก อืม จิตใต้สำ นึกนั่นเองค่ะนะสามคำแล้วหมดแล้ว ซึ่งเป็นคำที่ไฮโซทั้งสามคำเลยนะคะ ถ้าหนูดูดีๆนะคะ หนูจะเห็นคำว่า n n n ซึ่งเป็น adjective ทั้งสามอันเห็นปะซึ่งถ้าเป็นคำนามนะคะ พี่ขอให้คำสุดท้ายแล้วกัน omniscient เป็นคำนามก็คืออย่างนี้ อันนี้จะเป็นนามนะคะแปลว่า know ถูกป่ะ to know อันนี้ได้อยู่นะนะคะอันนี้เป็น adjective แปลว่าที่ที่จุดๆนะคะที่จุดๆแล้วก็ที่จุดๆที่ sci แปลว่า no ถูกป่ะ sci นี้ยังได้อยู่นะอ่ะเรามาดูต่อ sci ตัวนี้แปลว่า no นี่ยังได้อยู่เนาะนะคะ ne ตัวนี้มาจากคำว่า nec nec แปลว่า not นะคะรวมกันก็คือ not know ก็คือที่ไม่รู้นั่นเองค่ะ not know โอเคป่ะสีนี้จะแบบสว่างแจ้งเกินไป prescient ค่ะ sci แปลว่า to know เหมือนกัน pre แปลว่า before ดังนั้น know before ตรงตัวมากที่รู้ก่อนค่ะ รู้ก่อนมันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย prescient นะคะ omniscient ค่ะ omni แปลว่า all omni แปลว่า all sci แปลว่า to know ที่รู้ทุกสิ่งค่ะ รู้ทุกสิ่งค่ะ know all ที่สัพพัญญูที่พหูสูตนั่นเอง โอเคป่ะ เห็นภาพมากขึ้นไหมคะ คำสุดท้ายนั่นแหละที่พี่บอกว่าเดี๋ยวจะบอกอะไรให้นิดหน่อยนะคะอันนี้ถือเป็นหนึ่งในพลานุภาพของพระเป็นเจ้าในศาสนาคริสต์เขาบอกว่าพระเจ้าในศาสนาคริสต์เนี่ยรักเรามากก็เลยสร้างมนุษย์เนี่ยคู่แรกอาดัมกับเอวาหรืออีฟเนี่ยเหมือนพระเป็นเจ้าทุกประการเลยมีหูมีตามีอารมณ์ประมาณนี้หมดเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันกับพระเป็นเจ้ากับอาดัมกับอีฟคือพระเป็นเจ้ามีสามสิ่งนี้หนึ่งนะคะพระเป็นเจ้าทรง omniscient ทรงเป็น omniscient คือทรงรู้ทุกสิ่งสองค่ะ ทรงเป็น omnipotent omnipotent และสามค่ะ ทรงเป็น omnipresent ค่ะนะคะ เราก็ได้รู้เพิ่มเติมไปอีกนิดหนึ่งนะคะคำว่า omni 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 แปลว่า all อยู่แล้ว หมดทุกอย่างเลย all all ทุกอย่างค่ะ ดังนั้นนอกจากทรงรู้ทุกสิ่งแล้วเนี่ย ทรงยัง potent ค่ะ potent แปลว่า uh, mighty ค่ะ mighty แปลว่ามีพลังมาก แปลว่า powerful ดังนั้น powerful all ซึ่งแปลว่าทรงมีพลังมากที่สุด มีพลังมากที่สุดค่ะ นี่เท่ๆไปเลย omnipresent present แปลว่าคงอยู่ หรือว่ามีอยู่นะคะ เหมือนตอนที่หนูเช็คชื่อ present คือมาค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าทรงคงอยู่มีอยู่ทั้งหมด หมายความว่าทรงอยู่ทุกที่ค่ะ นะนั่นทรงรู้หมดเห็นหมดทรงอยู่ทุกที่นั่นเองค่ะทำให้นี่เป็นสามพลานุภาพของพระเป็นเจ้าในศาสนาคริสต์นะคะที่มีแล้วคนธรรมดาเนี่ยไม่มีนั่นเองค่ะนะคะก็หวังว่าคงจะชอบรากนี้กันนะคะรากอะไรนะคะรากไซนะคะแปลว่า to know ค่ะชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะคะแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็หาช่องทางบอกพี่หน่อยว่าพี่คะคอมเมนต์ไม่ได้พี่ก็หาวิธีทำให้หนูคอมเมนต์ได้นะคะอยากคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อยากได้อะไรก็ลอง feedback กันมาพี่พีชี่จะสอนให้ตามที่หนูต้องการค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมไปตาม TikTok ด้วยใน แอท พี่พีชี่ Englishes ค่ะบ๊ายบายค่ะ